สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาชวนทำการเลี้ยงปูนานะคะ ป้าดูจากในคลิปใน YouTube นี่แหละ เห็นเขาเลี้ยงกันเยอะเลยช่วงนี้ ช่วงโควิดระบาดก็หาอะไรทำที่บ้าน ง่ายๆนะคะ แล้วดูแล้วต้นทุนน่ะมันไม่สูงมากเกินไปนัก เพราะว่าเราสามารถหาอุปกรณ์ภายในบ้านเองได้ อย่างตอนนี้ป้าก็จะทดลองเลี้ยงในกระบะปูนซึ่งที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะ ป้าก็จะตัดไม้ไผ่เป็นท่อนๆนี่แหละ แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนเอามอดออกนะคะ ป้าก็จะตัดเป็น2ขนาด คืออันนี้ขนาด 18 ถึง 20 เซนเขาเรียกว่าอันนี้ทางเดียวนะคะ อยู่ได้1ตัว ความกว้างของปากกระบอกก็ประมาณ 3 นิ้วนะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้ ความยาวประมาณ 40 เซนนะคะ หัว 20 เซนแล้วก็ท้าย 20 เซนอันนี้อยู่ได้ 2 ตัวนะคะ ป้าก็จะทดลองเลี้ยงสัก 10 คู่เนาะน่าจะเป็นตัวผู้ 5 ตัวเมีย5 ตัวนะคะ จะทดลองเลี้ยงดูก่อน อันนี้เดี๋ยวป้าแช่เอามอดออกก่อน แล้วเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำต่อไปนะคะ อันนี้ป้าแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ป้าใช้เกลือเม็ดหรือว่าเกลือสมุทรนี่แหละค่ะ ประมาณ 2-3 กิโลต่อปริมาณน้ำเท่ากับตัวปูนะคะ ที่เราจะเอามาเลี้ยงไว้ แล้วแต่ภาชนะเลยนะคะ ป้าจะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้เลยประมาณ 3 วัน แล้ววันที่ 4 ป้าก็จะล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำสะอาดทิ้งไว้อีกคืนหนึ่ง แล้ววันที่ 5 เราก็จะเอาตัวปูลงมาเลี้ยงกันเลยนะคะ ป้าเอาปูที่ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาทั้งหมด 10 คู่ 20 ตัวนะคะ อันนี้เอามาลงบ่อแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอาผักตบชวาวางไว้ให้เขา แล้วก็ เป็นกระบอกไม้ไผ่ เนี่ยค่ะ กระบอกไม้ไผ่เรียงไว้2ชั้นนะคะ แล้วก็มุงด้วยหลังคา กระเบื้องหลังคานะคะ แล้วป้าก็จะคลุม ด้วยตะข่ายลวดตัวนี้ป้องกันเขาปีนออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ป้ากำลังให้อาหารปู เขาก็ออกมากินเยอะเหมือนกันค่ะ ตัวไหนออกมาก็จะป้าก็จะให้ตัวนั้นนะคะ ป้าได้เตรียมบ่อปูนเอาไว้ อนุบาลลูกปูนะคะ ตอนนี้เราก็แช่ต้นกล้วยทิ้งไว้นะคะ เตรียมไว้2บ่อ ก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณ2อาทิตย์ หรือจนกว่าต้นกล้วยจะเน่านะคะ แล้วค่อยล้างแล้วก็แช่น้ำเปล่าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาดูกระบะปูนที่ป้าเลี้ยงไว้ 20 ตัวนะคะ ตอนนี้ก็คือตายไป4ตัวแล้ว เหลือ16ตัว จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะบางตัวเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปอยู่ บนกระบอกไม้ไผ่แล้ว ก็น่าจะเป็นตัวเมียที่วางไข่ ตัวเมียวางไข่เขาจะขึ้นไปอยู่บนกระบอกไม้ไผ่ เขาก็จะหลบอยู่อะค่ะ มองไม่ค่อยเห็น จะหลบอยู่ตามผักตบชวา หลบอยู่ตามกระบอกไม้ไผ่ ก็เอาไว้เดี๋ยวถ้าแม่ปูพร้อมครอบเมื่อไหร่แล้ว ป้าจะมาลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ